คำเตือน ปืนแบล้งค์กันคือปืนเสียงเปล่าเพียงเท่านั้น ไม่สามารถใส่หรือกระทำการยิงกระสุนจริงได้อย่างเด็ดขาด ปืนแบล้งค์กันเป็นเพียงปืนสะสมและปืนโมเดลเพียงเท่านั้น ผู้ใดกระทำหรือทำการดัดแปลงเปลี่ยนสภาพจะมีโทษและถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมแอดมิน BOoM นะครับกับรอบจัดส่งวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็ปิด half ของเดือนเมษายนแล้วนะครับ วันนี้เดี๋ยวเข้ามาดูนะครับมีอะไรบ้างนะครับ วันนี้ก็เป็นของคุณรัตภูมินะฮะก็ลูกค้า วี ไอ พี ของเรานะครับ สั่งซื้อบ่อยมากนะครับ แล้วก็เป็น Kuzey คิมเบอร์นะครับ compact ประกับ จี สิบ นะครับดำล้วนตัวนี้นะฮะกับ จี สิบ ด้วยนะครับนะก็เป็น compact size สั้นนะครับนะโอเค ตัวนี้นะครับนะลูกหมดสไลด์ค้างนะครับ magazine เด้งเลยนะครับ ปิดสไลด์ดูนะครับ เด้งเลยนะครับนะแล้วก็สไลด์นะครับไม่มีติดขัดนะ ไม่มีติดขัดเลยนะครับ ตัวนี้มีระบบหลังอ่อนนะครับนะเป็นระบบ safe คู่นะครับ ซ้ายและขวานะครับขึ้นได้นะครับนะไม่ว่าจะขึ้นซ้ายหรือว่าขึ้นขวานะครับนะแล้วตัวนี้นะครับนะ เป็นนกนอกนะครับ หลังอ่อนมีถ้าไม่กดหลังอ่อนนะครับ แล้วลองลั่น safe ไม่ได้ขึ้นนะ ลั่นไม่ได้นะครับ ขึ้น safe คู่นะครับ แล้วบีบหลังอ่อน ลั่นไม่ได้ ปรับ safe ลงนะครับปุ๊บสังเกตดีๆกดหลังอ่อนลั่นได้นะครับ ก็คือมีระบบ safe สองชั้นนั่นเองนะครับ double single ได้นะครับนางง้างนกยิงนั่นเองแต่ action ไม่ได้ จุกลำกล้องมีนะครับ ห้ามถอดเด็ดขาดนะฮะ นะตัวนี้นะก็เป็นของคุณตะภูมีตัวเดียวนะครับ ปิด half นะครับนะ รอบ อี พี วันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า นะฮะก็ปิด half แล้วของเดือนนี้นะฮะแต่จริงๆของเขาสั่งไปอีกตัวหนึ่งนะ รอรอบประมาณเดือนหน้านะครับก็วันจันทร์ นะอ่ะเดี๋ยวมาลองดูการคัดปลอกกันนะครับกับ Kuzey คิมเบอร์สีดำประกับ จี สิบ ตัวนี้นะครับนะหนึ่งนะครับสองนะครับสามนะครับสี่นะครับห้านะครับโอ้โหคัดออกมาได้หมดเลยนะครับทั้งปลอกเงินและปลอกทองลูกหมดสไลด์ค้างปรับสไลด์ลงนะครับเช็ค magazine เด้งเลยนะครับลูกหมดสไลด์ค้างปลด magazine เด้ง นะครับนะทั้งขวางและไม่ขวางนะ โอเคอย่างที่บอกนะครับเป็นระบบ safe คู่ได้ทั้งซ้ายและขวาอันนี้ผมถนัดมือซ้ายก็ดันขึ้นได้เลยนะครับแต่ผมจะปรับลงก่อนแล้วผมไม่กดหลังอ่อนนกขึ้นแล้วลั่นไม่ได้ นะครับปรับ safe คู่ขึ้นนะครับบีบหลังอ่อน ลั่นไม่ได้ ปรับลงมากดหลังอ่อนเรียบร้อยนะครับ double single ได้นะครับง้างนกยิงได้เลยนะครับ double single ได้ action ไม่ได้นะฮะ บอกก่อนนะฮะโอเคจุดล็อกกล้องนะครับเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งอย่าถอดนะเรียบร้อยนะฮะรอบวันนี้มีตัวเดียวนะครับไม่มีอะไรมากนะครับรอบวันนี้นะ ก็เป็นของคุณณัฐภูมินะครับลูกค้า วี ไอ พี นะครับถ้ามีผิดพลาดกันใดกราบขออภัยด้วยนะครับก็รีวิวให้เรียบร้อยนะครับตัวเดียวเราก็รีวิวเนาะสำหรับใครที่อยากเป็นลูกค้าเรา add ไอ ดีนะมาสั่งสินค้านะครับ โอนแล้วจะส่งเท่านั้นนะครับโอนแล้วจะส่งเท่านั้นหรือว่าจะสั่งหน้าร้านก็ได้นะครับสำหรับใครที่อยากติดตามก็กด subscribe คลิป ยูทูบ เป็นกำลังใจให้เราตลอดไปนะครับจะมีคลิปเรื่อยๆนะครับและสำหรับวันนี้เดี๋ยวรีบทำส่งให้ลูกค้า ก่อนนะครับสวัสดีครับ โอเคครับรอบจัดส่งวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะฮะก็ปิด half เดือนเมษายนของปี หกห้า นะครับก็แพ็คเรียบร้อยของคุณณัฐภูมิสนอกันนะฮะก็คิมเบอร์นะครับ Compact Kuzey นะครับประกับ จี สิบ นะก็อย่าลืมกดติดตาม subscribe ยูทูป เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสวัสดีเดี๋ยวไปส่งให้ลูกค้าก่อนนะครับสวัสดีครับ